กดตกลงมาแล้วครับผมเรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยปึ๊บเป็นไง อย่างเท่ รับฟรีๆยกเซิร์ฟ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรม เปิดคลังสินค้า Free Fire นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกระเป๋านะครับผม top up กระเป๋ารับฟรียกเซิร์ฟกันเลยนะครับผมจะรับยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมนะ ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับพี่ก็มีเว็บหาเพชรมาแนะนำเป็นเว็บเติมฟรี .com เลยนะครับนี่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยใครที่อยากสุ่มก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเข้าไปได้เลยนะครับลงทะเบียนหรือว่าเชื่อมต่อ Facebook เข้ามาได้เลยแล้วก็อย่าลืมเข้ามาฝากถอนเครดิตกันด้วยฝากเครดิตกันด้วยนะครับฝากเครดิตแล้วก็เข้ามาสุ่มตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูเลยว่าจะออกง่ายจริงๆหรือเปล่านะครับผมนะเฮ้ย ครั้งแรกก็เค็มเลยนะครับผมนะ <laughs> โคตรเกลือนะครับครั้งแรกครั้งที่สองเอ้ยเกิน เนี่ยเกินละเริ่มเกินละเกลือสองรอบละ เกลือสองรอบแล้วเฮ้ยไม่เอานะต้องมาแล้วเฮ้ย เรียบร้อยเป็นไงพี่บอกแล้ว เรียบร้อยโอเคนะครับพอเราได้ เรียบร้อยแล้วเราก็มาถอนนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะถอนเป็นเงิน wallet นั่นเองนะครับก็เลือกไปที่ 1,000 เลยเชนะใส่ <laughs> ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ wallet นั่นเองนะครับแล้วก็ถอนได้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับเว็บหาเพชร Free Fire ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับเรามาดู จะรีบไปไหนวะเนี่ยโอ้ยเรามาดูในส่วนกิจกรรมนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีในส่วนกระเป๋าด้วยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับในส่วน รับกระเป๋าฟรีๆนั่นเองนะครับผมเป็นกระเป๋าสปายนี่นะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้นี่สวยไหมBrazilian bag นั่นเองนะครับนี่โอ้โหกระเป๋าโคตรเท่ <laughs> เติมครบ99เพชรนะครับมาเดี๋ยวพี่เติมเพชรเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ99เดี๋ยวพี่ขอเติมเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ99 บาทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปซื้อในส่วนกิจกรรม เปิดคลังสินค้าด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มาเรียบร้อยมากระเป๋าเข้ามาเลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ กดตกลงมาแล้วครับผมเรียบร้อยนี่สุดยอดไปเลยปึ๊บเป็นไง อย่างเท่ รับฟรีๆยกเซิร์ฟ นี่เป็นไง ยังแจมยังแจม เพชรก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีให้รับตัวนี้ไหมโอเคยังไม่รับเนาะ เรามาดูในส่วนกิจกรรมตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะในส่วนกิจกรรมเปิดคลังสินค้า Free Fire นะครับนี่หน้าตากิจกรรมประมาณนี้เลยรวมไอเทมที่ยอดนิยมที่ต้องมีติด ID นั่นเองนะครับลดสูงสุด 80% โอ้โหกิจกรรมเพิ่งเข้าช่วง 4 โมงเช้าที่ผ่านมา นะครับมาเรากดเข้าไปเลยนะครับน้องๆลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับผมเนาะหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนเปิดขายนะครับผม แต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับแต่ละคนเนาะใครได้แบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับโอ้โห หมวกเคเกรด11เขาเกรด11 diamond โอ้โหโคตรเยอะดูดิโอ้โหสามารถจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะ สามารถเป็นกล่องสุ่ม skin ปืน โอ้เสื้อเอซุส ลด 65% โอ้โห จัดตัวไหนดีวะเนี่ยจัดอะไรดี หมวกเคก็สวยนะแต่พี่ไม่ชอบว่ะ <laughs> เอาอะไรดีวะเนี่ยเอาเป็น เสื้อเอซุสแล้วกันเอาเป็นเสื้อเอซุสแล้วกันปุ๊บเราก็ซื้อไปเลยนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย ก็คือ <laughs> มันเป็นส่วนลดนะครับผมพี่ก็มีลด50 11% 69 78นะครับสูงสุดน่าจะ18แหละ เนี่ยเห็นไหม เอ้ย80มีอันนึง80มีนึงเนี่ยเห็นไหมนี่ อย่างแจมเนี่ย80ลด 80% โอ้โหแต่ดูแต่ละอย่างโอ้โหสุดเกิน คุณพระ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ มา6วันเท่านั้นนะครับโอ้โหพี่ก็ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยน้องๆเอ้ยพี่เพิ่ง ทำงานถึงตี 3นะครับผมพี่ก็ตื่นมาต้องตื่นมา7 โมงทำงานต่อนะครับแล้วก็ตื่นมา แล้วก็เผลอหลับไปประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็พี่ก็ตื่นมาประมาณ4 โมงเนี่ยมาอัดคลิป สุดเกิน ก็เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ต้องทำงานหาเงินนะครับแล้วก็ในส่วนมาที่4พี่ก็ต้องไปเกณฑ์ทหารอีกนะครับผมไม่รู้ว่าจะ ได้ใบไหนนะครับแต่ว่าในหัวตอนนี้ อาจจะสมัครนะครับสมัครไป6 เดือนนะครับพี่ก็จะลงบ้านเกิดพี่นั่นแหละนะครับโคราชนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่าเขาจะเอาเท่าไหร่นะครับพี่ต้องมาวิเคราะห์ก่อน <laughs> ความเป็นไปได้นะครับผมว่าเขาเอาเท่าไหร่เอาไม่เยอะก็น่าจะจับใบดำใบแดงนะครับแต่ถ้าเอาเยอะก็น่าจะสมัครเลยแล้วกันนะครับต้องดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งข่าวนะครับผมเนาะพี่ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวไปนอนต่อก่อนนะครับผม ค่อนข้างไม่ไหวนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ